พี่น้องครับ เช้านี้มาทุ่งนากันเด้อพี่น้องเด้อ มาแก้มือเมื่อวานครับ หลังจากที่มายามบ่วงบ่ได้หยังจักตัวพี่น้อง เอาใหม่ครับเช้านี้ นกหากินกลางคืนครับ นกกวัก นกกวัก นี่เนาะ มาเนาะ มาเนาะ เบิ่งกันครับ หมอกเริ่มมาแล้วพี่น้องนะ โอ้ มืดตึบเลย หมอก หมอกหนาเลยครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ฝั่งพุ้นเหลียวไปเห็น เกือบเห็นต้นไม้แล้วครับ แสดงบ่งบอกถึงว่าหน้าหนาวเด้อครับเด้อ หน้าหนาวมาแล้วพี่น้อง หน้าหนาว หน้าหนาวเริ่มมาเยือนครับ ดักเพิ่มอีกเด้อพี่น้อง วันดักเพิ่มอีก นี่ อันนี้บ่วงแรกบ่ได้ครับ บ่ติด เอา หาก่อน เอา เดี๋ยวหาเนาะ กลับมาหาครับ ไป ต่อกัน ไปต่อ น้ำเริ่มลดลงหลายเติบครับ นี่ เบาแล้ว เบาแล้ว โอ้ หมอกพี่น้องครับ นี่ นี่ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ หมอกหลายครับ เหลียวเห็นต้นไม้เลยพี่น้อง ในระยะ 20-30 เมตรนี่ โอ้ เหี้ยตัวนี้ดีดครับ ถืกหยัง มีฮอยย่างข้ามพี่น้องนี่ บ่วงนี่ก็ห้อยรถแต่บ่ติด มาเบิ่งครับนี่ นี่ดีดพี่น้องนี่ คนเหยียบบ่ หรือหยัง นี่ครับคัน แต่ว่ามีนกติดครับ เอา เดี๋ยวกลับมาจั่งว่ากันไหม แต่มีฮอยขี้นกอยู่ <laughs> ดีดว่าเข้าขาบ่ อันนี้มันเป็นหยังครับ อีกครั้งหนึ่งซื่อๆ เอา โอ้ย หมอกพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็นพร้อมกัน มืดตึ๊บเลยครับนี่ สัญญาณการเข้าสู่หน้าหนาวครับ แต่หมอกมากหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ไปแล้วคุณ บินไปแล้วคุณ เอา บินไป จะสามารถเข้าบ่วงคน เป็นจับกุกไม้ข้าม เรียบร้อย ไปไหม เอา ไปต่อพี่น้องครับ ไดลี คือเก่า นี่ปลอดโปร่ง ไปกันเลย ถ้าฝนลงเม็ดเด้อครับเมื่อคืนนี้ หรือเป็นนำฝนตกบ่ ยามเช้าเลยมีหมอก ก็มีส่วนอาจเป็นไปได้ครับ เสียงกอกกอกกอกไปแล้ว โอ้ เบิ่งเมืองนะ ผมบอกไปแล้ว เป็นไง พุ้นน่ะ นี่ 6 โมงกว่าเลยครับนี่ 6 โมงกว่าแล้วครับ มิดสีดีคือเก่าพี่น้อง สามสี่หลังอยู่นี่ บ่วง โอ้ย บ่ได้กินดอกเด้อผมนี่เด้อ มันสิบ่หมานปานนี้ เพิ่นมาเพิ่นได้ซุมื้อเด้ครับ มื้อละตัวสองตัว ลางมื้อได้สามสี่ตัว มึงพ่อลุง วานเข้าไปแล้วว่า คือสิบ่หมานคักแท้แล้วว่า มา แต่เก่าอยู่แถวบ้านก็ลิ้นก้านอยู่เนี่ยครับ <laughs> ลิ้นก้านนี่ตะกี้ หมดเขียวหมดคมแล้วบ่ เอ้า นี่ก็บ่มีนี่ ว้าย โพดสิโพดแท้ โอ้ นี่ ตอนนี้หมอกให้คักกว่าเก่าอีก เบิ่งพี่น้อง หม่องย่างมาหั่น นั่น ตะเวนครับ แดงหินอยู่พุ่น โอ้ย หมอกหลายครับ ยามมื้อเช้าบรรยากาศดี สดชื่นนะพี่น้องเด้อ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา นี่ มันเป็นทุ่งนาที่อยู่ติดในหมู่บ้านครับ ถือว่าบรรยากาศดีครับ โอ้ นกน้อย นกเป็ด นกเป็ด นี่ นกเป็ดนะครับตัวนั้น บินไปนะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ไปครับละ เมื่อกี้มีสองตัวนี่ ไปใส่บุตัวหนึ่ง คู่มันน่ะ ก็เอาไปกินแล้วบุ เอ้า นี่ก็ประมาณ โอ้ พี่น้อง เอา บ่ได้หยังดอก พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ตะเวนเด้อเด้อ โอ้ งาม หมอกคนว่าครับ โอ้ หมอกหนาพี่น้อง เอา วันนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องเด้อ บ่หมานคือเก่านั่นแหละครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พามาลองเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้องครับ เบิ่งหมอกพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีครับผม